สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ผีเมียหลวง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องที่ผมจะเล่านี้มันเกิดขึ้นกับคนที่ผมรู้จักคนหนึ่ง แต่ผมขอไม่เอ่ยนามแล้วกัน แต่ในเรื่องนี้ผมขอแทนเป็นตัวเองแล้วกันนะครับ คือผมอยู่กินกับภรรยามาหลายสิบกว่าปีแล้ว จนตอนนี้ลูกๆของผมก็โตกำลังจะเรียนจบกันแล้วครับ ลูกๆแต่ละคนก็ไม่ค่อยได้อยู่กับผมกับภรรยาตลอด เนื่องจากว่าลูกๆต้องไปเรียนที่ต่างจังหวัด ผมก็เลยพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยาเพียงแค่สองคน ทั้งผมและภรรยาอายุก็เริ่มถือว่ามากแล้ว แต่ความกิเลสตัณหา มันยังคงมีอยู่ในตัวผม ผมแอบไปมีบ้านเล็กๆ โดยที่ภรรยาของผมไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลย ซึ่งภรรยาของผมก็เป็นคนที่ดูแลผมมาตลอด คือเขาทำทุกอย่างไม่เคยขาดตกบกพร่อง ทั้งในหน้าที่ของแม่ และหน้าที่ของภรรยา คือเขาก็ดูแลหมดทุกอย่าง แต่เรื่องนี้มันมีต้นเหตุมาจากผม และผมนี่แหละ เป็นคนที่สร้างเรื่องทุกอย่าง และนำพาเรื่องราวความวิบัติเข้ามาในครอบครัว ในช่วงนั้นไม่รู้ว่าผมคิดอะไร ซึ่งปกติ ผมก็ไม่เคยที่จะมีคนอื่น ไม่เคยคิดที่จะนอกใจภรรยาเลย ผมอยู่กับลูกๆมาตลอด จนกระทั่งพอช่วงหลังๆนี้ ผมได้มีโอกาสไปพบเจอเพื่อนๆที่รุ่นราวคราวเดียวกัน ก็ได้ชวนไปดื่มสังสรรค์กันเป็นประจำเลยครับ จนกระทั่งผมเริ่มมีผู้หญิงเข้ามาพัวพัน และผมก็ได้รู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็อายุห่างจากผมก็เยอะมากเลยครับ ผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหาร เธอทำงานอยู่ที่ร้านแห่งนี้ก็หลายปีมาแล้ว แต่ผมก็เพิ่งจะมารู้จัก เพราะพักหลังๆมานี้ ผมก็มักจะไปกับเพื่อนๆ ไปนั่งดื่มกินกันที่ร้านนี้เป็นประจำ ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกับเธอครับ แล้วความกิเลสตัณหาก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ ผมเริ่มมีความสัมพันธ์กับน้องเขาแบบลึกซึ้ง และหลังจากนั้น ผมก็ติดต่อกับน้องเขามาตลอด โดยที่ภรรยาของผมไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลย ในช่วงนั้นบอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงที่ผมออกไปเที่ยวบ่อยเกือบจะทุกคืน ภรรยาของผมก็แอบมีถามบ้าง แต่ผมก็ตอบเธอไปว่า ไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนๆที่ทำงาน ผมก็ดูว่าภรรยาของผมจะเข้าใจ แต่ไม่รู้ว่าในใจลึกๆของเธอนั้น จะคิดอะไรอยู่ จนพักหลังๆมานั้น ดูเหมือนว่าน้องผู้หญิงก็เริ่มที่จะแสดงตัว อยากที่จะมีหน้ามีตาในสังคม ก็เลยยุให้ผมไปเลิกกับภรรยาครับ ซึ่งในใจจริงๆแล้วผมไม่เคยคิดเรื่องเลิกกับภรรยาเลยนะครับ เพราะผมสงสารลูกๆ และภรรยาของผมเธอก็อายุมากแล้ว และส่วนตัวนั้นเธอก็มีโรคประจำตัวอยู่ด้วย เธอร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง และพักหลังๆเธอก็ป่วยบ่อยๆ ผมก็เลยไม่อยากเอาเรื่องนี้ไปเข้าหูเธอครับ แต่ฝ่ายน้องผู้หญิงที่ผมติดพันนั้น เขาก็ไม่ยอม พยายามที่จะตื้อผมตลอด ว่าให้ไปขอหย่ากับภรรยา และน้องเขาก็พูดเหมือนว่า ถ้าผมไม่ไปขอหย่ากับภรรยา เขาจะแฉเรื่องราวต่างๆถึงความสัมพันธ์ของเขากับผม ซึ่งตอนนั้นผมเองก็มีหน้ามีตาในด้านสังคมครับ เพราะว่าผมทำงานรับราชการ ผมก็มีคนที่รู้จักเยอะ ซึ่งผมก็กลัวเรื่องนี้มากๆ จนกระทั่งมันก็มาถึงจุดที่ภรรยาของผมก็มาพูดกับผมตรงๆเลยครับ วันนั้นผมกลับมาจากที่ทำงาน ก็เห็นภรรยานั่งอยู่ เห็นเขาดูหน้าตาเคร่งเครียด แล้วเขาก็พูดทุกอย่างให้ผมฟัง เขาบอกว่า เขารับรู้เรื่องราวทุกอย่าง แต่เขาไม่พูด และพยายามดูผมตลอด ว่าผมจะกลับใจตอนไหน และเหมือนเขาอดทนกับเรื่องที่ผมทำอยู่ตลอด ไม่เคยพูด จนกระทั่งถึงวันนี้ เหมือนภรรยาของผมก็มาถึงขีดสุดจำกัดแล้ว เขารับเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว และทนกับสามีที่ทำตัวแบบนี้ทุกวันไม่ได้แล้ว เขาก็เลยมาพูดทุกอย่างให้ผมฟัง ตอนนั้นผมตัวชาไปทั้งตัวเลยครับ ไม่รู้ว่าจะหาข้อแก้ต่างยังไง ผมก็พูดไปว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้ และผมก็ไม่อยากจะมีใครหรอก ผมก็ยังคงรักภรรยาของผมอยู่ แต่ไม่ว่าผมจะพูดอย่างไร ภรรยาของผมเธอก็ไม่ยอมฟังเลยครับ เพราะการกระทำของผมนั้นมันก็แสดงชัดเจนอยู่ เหตุการณ์ในวันนั้นดูเหมือนว่าผมกับภรรยาทะเลาะกันรุนแรงมาก จนกระทั่งภรรยาของผมเธอก็เป็นลมหมดสติไปเลย ผมรีบพาเธอไปโรงพยาบาล และหลังจากวันนั้นภรรยาของผมเธอเริ่มมีอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเธอมีโรคประจำตัวของเธออยู่ และบวกกับความเครียดกับเรื่องของผมด้วย อาการก็เลยทรุดหนักลงเรื่อยๆ จนทางลูกๆก็กลับมาเยี่ยมแม่ของเขา และถามถึงเหตุการณ์ว่าทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ ตอนนั้นผมไม่รู้จะพูดอย่างไร ด้วยความที่ผมก็ผิดเต็มๆ ลูกๆก็แสดงออกมาเลยครับว่าเขาโกรธและเกลียดผมด้วย ที่ทำให้แม่เขาเป็นแบบนี้ จนในที่สุด เหตุการณ์ที่เศร้ามันก็เกิดขึ้น เมื่อภรรยาของผมได้เสียชีวิตลง แต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนั้น เธอได้พูดกับผมไว้ว่า เธอจะตามจองล้างจองผลาญชีวิตคู่ของผมให้อยู่ไม่เป็นสุข และจะตามอาฆาตแค้นผู้หญิงคนนั้น จนหลังจากที่ภรรยาผมได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ไม่ใช่ว่าผมไม่เสียใจนะครับ คือผมเสียใจมากๆ คนที่ผมรักต้องมาตายจากไป ไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้ ในตอนนั้นผมไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับน้องผู้หญิงคนนั้นแล้วครับ แต่เหมือนว่าน้องเขาพยายามจะตื้อผมตลอด และเขาก็พยายามที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของผม จนในที่สุด ผมก็ต้องพาเธอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ส่วนลูกๆของผมนั้นเมื่อเขารู้ว่า ผมพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ลูกๆก็ไม่มีใครพูดกับผมเลยสักคน และลูกๆก็อยู่ต่างจังหวัดด้วย และเขาก็ไม่ค่อยจะกลับมาบ้านเลยหลังจากนั้น เมื่อผมพาภรรยาคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เหตุการณ์ต่างๆ มันก็เริ่มเกิดขึ้น เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ ผมกับภรรยาคนก่อนนั้นได้สร้างมาด้วยกัน มันเป็นบ้านที่ผมกับภรรยาคนก่อน ได้สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราทั้งสองคน แต่ณตอนนี้คือมีภรรยาคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน เรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้น เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ภรรยาคนใหม่เล่าให้ผมฟังว่า พอตกกลางคืนแล้ว เขาจะมีความรู้สึกว่า เหมือนนอนไม่ค่อยหลับ มันอึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองเขาอยู่ตลอด ด้วยความที่ตอนนั้น ผมก็คิดว่า เธอน่าจะคิดไปเองหรือเปล่า เพราะผมก็อยู่ที่บ้านหลังนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่เคยจะเจออะไรเลย แต่ทางเมียใหม่ของผมนั้นก็บอกว่า เขามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ จนมาถึงเหตุการณ์หนึ่ง ในคืนนั้น ผมไม่ได้อยู่ที่บ้าน เนื่องจากว่าต้องไปประชุมที่ต่างจังหวัด และเมียใหม่ของผมก็อยู่ที่บ้านหลังนั้นคนเดียว เขาบอกว่าในคืนนั้น เขานอนอยู่ในห้อง ซึ่งมันก็เป็นห้องของผมกับภรรยาคนก่อน ตอนนั้นเขาก็นอนหลับไปแล้ว และเขามีความรู้สึกเหมือนว่าแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก แต่พอลืมตาขึ้นมาปรากฏว่า เขาเห็นเป็นร่างของเมียเก่าของผมนั้น ที่กำลังบีบคอเธออยู่ สภาพที่เห็นมันน่ากลัวมากๆ สายตาที่เขาจ้องมองนั้น อาฆาตแค้นมากๆ ในตอนนั้นเธอก็พยายามจะขยับตัว พยายามที่จะเอาโทรศัพท์มากดโทรหาผม แต่ก็ทำไม่ได้ คือเธอมีอาการแบบนี้อยู่นานอยู่เหมือนกัน จนกระทั่งเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เนื่องจากว่าผมโทรเข้าไปหาพอดี เธอก็เลยหลุดออกจากภวังค์นั้นได้ และหลังจากนั้นมานะครับ ดูเหมือนว่าชีวิตคู่ของผมมันก็อยู่ไม่เป็นสุขจริงๆ ผมทะเลาะกับเมียคนใหม่บ่อยมากๆ เนื่องจากว่าเราอายุก็ห่างกันมากๆ ความคิดก็เลยไม่ตรงกัน จะมีเรื่องทะเลาะจนถึงขั้นทำลายข้าวของ หรือทำร้ายร่างกายกันก็มี และเขาก็พูดเพ้อตลอดเลยว่า เขามักจะเห็นวิญญาณของเมียเก่าของผม ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งผมก็มองว่าเขาอาจจะกลัวหรือคิดไปเองหรือเปล่า ในตอนนั้นผมก็ไม่ได้เชื่อหรอกนะครับ จนกระทั่งผมมาเจอกับตัวเอง ในตอนนั้นผมก็นอนอยู่กับเธอในห้อง ซึ่งมันก็เป็นห้องเดิมนั่นแหละ จนกระทั่งผมก็ฝัน ผมฝันเห็นภรรยาคนเก่า ที่เธอมายืนจ้องผมอยู่ที่ปลายเตียง ตอนนั้นสายตาที่เธอมองผมนั้น คือจ้องมองแบบอาฆาตแค้นมากๆ และมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆ จากนั้นเธอก็เดินเข้ามาบีบคอผมกับภรรยาคนใหม่ ตอนนั้นผมรู้สึกหายใจไม่ออก ผมมีอาการอยู่แบบนั้นสักพักหนึ่งครับ แล้วทีนี้ เหมือนเสียงนาฬิกาปลุกดัง ผมก็เลยสะดุ้งตื่นตกใจขึ้นมา และรับรู้ได้เลยว่าสิ่งที่ภรรยาคนใหม่ผมพูดอยู่ตลอดนั้น เธอไม่ได้เพ้อเจ้อ ผมก็เลยลองนึกย้อนไปถึงคำพูด ที่ภรรยาคนเก่าผมเคยพูดเอาไว้ก่อนที่เธอจะตายนั้น เธอพูดว่า เธอจะตามจองล้างจองผลาญชีวิตคู่ของผม มันก็เลยผุดขึ้นมาในหัวของผมเลยครับ จนกระทั่งพอนานวัน มันก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันเลยครับ จนภรรยาใหม่ของผมนั้น เธอมีอาการหวาดกลัวและผวา ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว เหมือนพอตกกลางคืนแล้ว เธอไม่กล้านอนเลยครับ ร่างกายของเธอก็เลยทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เพราะกลางคืนเธอก็ไม่ได้นอน ส่วนกลางวันนั้น เธอก็อยู่บ้านคนเดียว เธอรู้สึกหวาดกลัวไปหมด จนดูเหมือนว่า เธอสติสตังค์ไม่ค่อยจะมีแล้ว และกลายเป็นคนเสียสติไปเลย ผมก็พยายามพาเธอไปรักษาตามที่ต่างๆ แต่อาการของเธอก็ยังไม่ดีขึ้น ชีวิตของผมตอนนี้มันดิ่งลงมากๆส่วนลูกๆของผมนั้นไม่มีใครกลับมาเยี่ยมผมเลย และไม่มีใครกลับมาเหยียบที่บ้านหลังนี้ เรื่องราวทั้งหมดสาเหตุมันก็มาจากผม และผมก็เป็นตัวที่นำเรื่องราวต่างๆเข้ามาในครอบครัวณตอนนี้ผมก็ต้องมารับกรรมจากเรื่องที่ผมทำ ผมคิดถึงภรรยาคนเก่าของผมมากๆเธอเป็นคนดีมากๆและไม่เคยทำเรื่องไม่ดีกับผมเลย แต่ทำไมผมถึงทำกับเธอแบบนี้ ผมพยายามมันทำบุญไปให้เธออยู่บ่อยๆพยายามที่จะลบล้างความผิดที่ผมทำ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผล ผมก็จะพยายาม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังเรื่องนี้และชอบหรือถูกใจ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องราวหลอนๆแบบนี้นะคะก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ